กลางมา น้ำตาลอีกนี้หายแล้วเบา หายไป เอสเปดเอ้ยจะเช็ด ไม่น่าเลยมิดแม่ง2เกม
สองรอบแล้ว
แทงมิดปุ๊บไปเลย โอ้โหดูสิ เละครับ เฮ้ย เฮ้ย ยังไง เอสมีโอกาสแล้ว มีโอกาสแล้ว
เกือบไปแล้ว
โอ้ ถ้าขาเปลี่ยนก็หมดกำลังใจแล้ว หมดแล้วกู กำลังใจอะไรหมดแล้ว เออ
ลูกเดียว
น้ำตาลช่วยไว้หน่อย ได้เช็ด โอ้โหลูกนี้ต้องตบมือว่ะ ผมยิงไม่เคยลงเลยแรงลง
เอ้ย
ก็ฟาว ผมโดนแดงอีกฟาวอีก ก็มาเครื่องเยอะๆมา กลางพอดี หน่อย
อันนี้ตั้งใจตบหลังหรือว่า
ก็ตบกัน
มิดวะ
ตบกัน
อ๋อตั้งใจตบหลังใช่ไหม โอ้พี่ก็ตกใจหมดนึกว่าอะไรว่ามิดอีกแล้วเหรอวะ
เอาเหลืองไงแข็งอะไรตอนนี้
แทงแบบหมดเลยอ่ะวันเนี้ย พี่อ๋องยิงแม่นปุ๊บผมหมดเลย
เออ ตอนไม่แม่นที่น่าสงสารมากอ่ะ
พอยิงแม่นปุ๊บผมหมดเลย ยิงมิดยิงอะไรไปหมดเลยนั่น ดูดิแทงบอก
เมื่อกี้
นี่แทงบางๆนะไปโดนหลังอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เวลาแทง
เวลามันไม่เป็นใจนะ
เย็นหมดยิงเปิดยังมิดอะไรก็ไม่รู้ พอเป็นแบบบ่อยปุ๊บแม่งไปเลย เมื่อกี้แทงยังโดนแดงข้างหลังเฉยเลย เฮ้ย อะยังมีหวังครับยังมีหวัง ถ้าเป็นไปผมหมดหวังแล้ว เนี่ยนิดนิดหน่อยหน่อยนี่แล้วก็วิ่งไปจ่อ ดีไม่
โอ้โห
เออจ่อผมหน่อยดิ จ่อผมหน่อยดิเอ้ยมีหวังวะ ลงได้แล้วมั้ง โอ้โหไปจริงๆด้วย <laughs> ไปเลย โอ้โชคดีติดชิ่ง ไปเลยที โอ้โหเกือบคารู 6-1เลยทีนี้6-1เลยทีนี้6-1เลยทีนี้ โอ้โหเข้าลูกเป้า ไม่เข้าครับจอยต่างหาก โอ้โหไปกันใหญ่แล้ว อะไร ต้องวางลูกเดียว โอ้โหออกมาหน้านี้ช่วยไม่ได้จริง <laughs> สนุกมาก สนุกแทงยังไงออกมาจ่อ
เนาะ
อะไรก็ไม่รู้
เวลา เวลามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
พี่อ๋องไม่ตบ
เวลามันไม่เป็นใจอ่ะ
พี่อ๋องไม่ตบมัน
เวลามันไม่เป็นใจอะไรอะไรมันก็
เช็คไฟเลย
อะไรอะไรมันก็
เออ
นั่นแล้วยิ่ง
สองเกมผมได้คะแนนเดียว
มัน แล้วมันทำให้เราท้อไง แล้วพอยิ่งท้อเนี่ย
ท้อเลย หมดเลย
อย่างเมื่อกี้อ๋องเล่นกับพี่น้อยอ่ะ เดี๋ยวฟุกสนุกฟุกสนุกฟุกสนุกออกก็แบบมันท้อไปเองไงจริงๆมันไม่ได้โทษเขานะแต่คือใจเราไม่ได้เอง
เออมันท้อ ไม่ เกมที่พี่อ๋องตีเสมออ่ะ
อืม
เกมนั้นผมว่านำเลยนะ
อ๋อเหรอเออ
เออแล้วพี่อ๋องมาแม่นช่วงท้าย1-1 ผมก็เริ่มหมดแล้ว
ใช่